ถ้าสมมติว่าโลกใบนี้เลยนะจักรวาลใบนี้เลย มนุษย์จะสูญพันธุ์ไปหมดเลยพี่อยู่ดีๆตื่นมาปุ๊บ บนโลกใบนี้ไม่เหลือใครเลย และเหลือเพื่อนที่สนิทมากๆเลย พี่คิดว่าพี่จะดำรงเผ่าพันธุ์หรือว่าจะใช้ชีวิตกับเพื่อนคนนั้นได้ไหม
ถ้าเหลือพี่กับเพื่อนสนิท
อืมเพื่อนสนิทเลย
ดำรงเผ่าพันธุ์เหรอ เหลือแค่สองคน
ใช่
เพื่อนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ไม่น่าได้อะ
เพราะอะไรอ่ะ
สองคนจะไปกันไง
อ๋อแต่ทีเนี้ยแล้วอยู่ดีๆมีพรวิเศษมาแล้วกันเขาอวยพรว่าผู้ชายคนนี้สามารถท้องได้
ผู้ชาย
<laughs> แต่
ไอ้ไอ้เพื่อนท้องหรือว่าเราท้อง
ไอ้เพื่อนคนนี้ท้องได้แต่พี่จะต้องดำรงเผ่าพันธุ์แล้วก็เพื่อที่จะขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปให้โลกนี้มันน่าอยู่ขึ้นน่ะ
โอ้โห
พี่คิดว่าจะใช้ชีวิตกับเขาได้ไหม
ไอ้แบบนี้มันต้องแล้วแต่คนนะ
อืม
แล้วแต่คนว่าใครชอบหรือไม่ชอบ
แต่เขาอะชอบพี่อยู่แล้วแต่พี่อะต้องสืบเผ่าพันธุ์อะเพื่อที่จะ ขยายมีลูกมีเต้าอย่างเงี้ยอืมได้ไหม
มันเป็นไฟบังคับใช่ไหมที่ให้กูจะต้องขยับกับมันเนี่ยมันเป็นไฟบังคับใช่ไหม
อ่ะ ได้ไหมพี่คิดว่าใช้ชีวิตกับเขาได้ไหม
มันก็น่าได้นะเพื่อจักรวาลเรา
<laughs> แต่ทีเนี้ยสมมติ พี่เปิดไปเลยแต่มันยัง มีดุนอยู่ แต่ก็สามารถ แต่ก็ต้องแต่เราได้พรจากพระเจ้ามาแล้วแต่เขาก็จะทองได้พี่ก็ต้องทำเพื่อมนุษยชาติเนี้ยพี่โอเคไหม
ตัดดุ้นออกได้ไหม กูเป็นแมน100%
ถ้าสมมติว่าทางกลับกัน <laughs> เข้ามาทำพี่อะ
โอ้โห
อ่ะ
ถ้าคนไม่ชอบมันไม่ได้และทำเขาอะได้
ก็คือ เอาก็คือสรุปที่ทำเขาได้
ได้
โดยที่เขายังมีพูดอยู่
มัน <laughs> มันต้องทำใจก่อนเลย
สมมติว่าพอใช้ชีวิตคู่กันไปแล้ว แล้วอยู่ดีๆแล้วนอนอยู่ในห้องอ่ะถ้าอยู่ในบ้านเลยจะแยกกันนอนไหมหรือว่ายังไง ในการใช้ชีวิตคู่
ไม่พูดถึงถ้าเกิดมันชีวิตคู่จริงอยู่ไปนานๆเลยแล้วมันก็มีความผูกพันแต่อยู่ด้วยกันก็อยู่ได้
อืม ก็นอนห้องเดียวกันได้
ได้นอนเตียงเดียวกันก็ได้พูดถึงนะ
อ๋อก็คือไม่ ก็คือ แล้วถ้าเกิดแบบ วันดีคืนดีไอ้วันนั้นที่ตื่นขึ้นมา เขาแขนด้วนสองข้างเลย แล้วเขาอยากจะให้พี่มาช่วยเขาอ่ะพี่ก็ต้องใช้ มือเพื่อที่จะ
เอามือไป แต่มันก็ต้องทำใจนี่ไอ้ที่อยู่กันสองคนเนี่ย มึงว่ามันยากป่ะไอ้เนี่ย
ถ้ามีอุปกรณ์ให้เลือก ระหว่างเป็นตะเกียบ กับสอง กับสองเป็นปาก
โอ้ย เพื่อเป็นตะเกียบดีกว่า